เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพวกเราไปดู วิธีการทำด้วงฟรีซของผลิตภัณฑ์ตรา PJ นะครับว่าขั้นตอนในการที่เราจะทำก่อนที่จะออกมาเป็น สินค้าพร้อมส่งให้กับลูกค้านะครับจะเป็นยังไง เรามาเริ่มต้นดูจากตรงนี้เลย ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับทำหน้าที่ในการที่จะบรรจุ ด้วง แช่แข็งของเราลงถุงนะครับซึ่งตรงนี้เป็นขั้นตอนในการคัดเลือกด้วงด้วยนะครับถ้าด้วงนะครับมีปัญหาไม่ว่าดำสกปรกหรือว่าตัวแตกอย่างเงี้ย เราก็จะถูกคัดเลือกตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลย และหลังจากนั้นก็จะมาวางบนราวนี้ นะครับและในส่วนของตรงนี้ก็คือชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักนะครับว่าปริมาณเท่าไหร่1กิโลนะครับแล้วก็จะมาขึ้นราวตรงนี้ ครับส่วนของตรงนี้นะครับก็คือในเรื่องของการแวคคัมซีลสุญญากาศนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่2ท่านนะครับที่จะทำตรงนี้อยู่ นะครับ หลังจากเราซีลเสร็จแล้วนะครับซีลสุญญากาศเสร็จแล้วนะครับด้วงของเราจะถูกพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ recheck ว่ามันมี ด้วงที่เราแพ็คแล้วนะครับมีถุงรั่วหรือเปล่าปัญหาถุงรั่วมาจากด้วงนะครับปากของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแล้วแหลมมากนะครับถ้ารั่วแบบนี้นะครับถุงตรงนี้จะถูกเอากลับไป reject นะครับแล้วก็ทำใหม่นะครับหลังจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาด้วงของเรา มาแช่ไว้ใน ตู้แช่ของเราอีกประมาณ1คืนนะครับเพื่อให้ด้วงของเราแข็งตัว แล้วถึงจะทำการแพ็คลงลังนะครับ นี่นะครับเราแพ็คลงลังแบบนี้นะครับ แพ็คเสร็จแล้วนะครับก็จะมี น้ำแข็ง เราจะใส่น้ำแข็ง นะครับ หลังจากเราใส่น้ำแข็งแล้วนะครับเราก็จะมีการโรยเกลือนะครับใช้เกลือผงนะครับใช้เกลือผงของเราเนี่ยครับ ใช้เกลือผงของเรา เพื่อที่จะรักษาความเย็นให้นานที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการปิดฝา แล้วก็ซีลด้วย เทปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนี่ด้วงของเราพร้อมนะครับ ด้วงของเราพร้อมที่จะส่งลูกค้าแล้วนะครับหลังจากตรงนี้พร้อมนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องส่งก็จะ ขึ้นรถห้องเย็นของเรา นะครับ ขึ้นรถห้องเย็นของเราทำการส่งให้กับลูกค้า เสร็จขั้นตอนในการจัดส่งนะครับนี่คือขั้นตอนในการที่จะทำด้วงฟรีซของผลิตภัณฑ์ตรา PJ ของเรานะครับเราผลิตภัณฑ์ตรา PJ ทุกคน ยินดีให้บริการครับ